กราบสวัสดีท่านคุณผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนทำฮาคิทั้ง 3 รูปแบบนะครับ <coughs> ก็อย่างแรกเดี๋ยวผมพาไปทำก่อนเลยนะครับ นั่นก็คือสายเวทย้อนกลับนะ ไปเกาะแรกนะครับ เกาะแรกตรงนี้เลยนะครับ นี่ ออฟบู30 อัน ticket 10 อันนะครับ ก็ ticket หาได้กันอย่างนี้อันแรกเลยนะครับ 100 ล้านนะ ใช้เงิน 100 ล้านต่อ ticket 1 อันนะครับ แล้วก็ออฟบูหาได้จากเกาะนี้นะครับ นี่นะครับ ออฟบู โอเค เราได้กันเสร็จแล้วก็ มาทำได้เลยนะครับ ก็จะได้เป็นนี่นะสายเวทย้อนกลับนะครับ ต่อไปฮาคิสังเกตนะครับ เราใช้ออฟบู10 อันออฟบูเรารู้กันอยู่แล้วนะครับ หาตรงไหน เส้นไอหาได้จากการอันนี้แป๊บนึงครับ หาจากการตีโกโจตรงนี้นะครับ ไม่ drop นะ โอกาส drop 5% นะ โอเค พอเราได้ 2 อย่างนี้เสร็จใช่ไหมครับ แล้วก็มาทำได้เลย ก็จะเป็นอย่างนี้นะ นี่ สามารถหลบการโจมตีศัตรูได้นะ เดี๋ยวเราค่อย test นะครับ โอเค ต่อไปฮาคิเกาะครับ จะอยู่เกาะเอสตานะ ถ้าเรามาทางนี้เสร็จปุ๊บ ให้เรามาตรงเสานี้นะครับ นี่นะครับ เราจะเจอ NPC ฮาคิอยู่อย่างนี้นะครับ ใช้ Off Dark 10 อันนะ Off Dark หาได้จากการตีแอสตานะ นี่นะครับ ออกตอบ Off Dark แล้ว พอเราได้ 10 อันแล้วก็มาทำได้เลยฮาคิ นี่นะครับ บวก damage ให้เรา 2 เท่านะครับ ก็เดี๋ยวเราไป test กันเลยนะครับ เริ่มตั้งแต่ฮาคิแรกนะ ฮาคิเกาะก่อน เราลองกับดาบนะ ตอนไม่มีฮาคินะ damage 290,000นะครับ ตอนใส่ฮาคิ damage 580,000นะครับ นี่นะครับ ฮาคิเกาะก็จะมีแค่นี้เลยนะ ต่อไป ฮาคิ สังเกตนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ผมขอหาเกาะที่ไม่มีตัวโจมตีแรงๆก่อนนะครับ เรามาเทสตรงนี้ก่อนก็ได้นะครับ เห็นเลือดผมไหมครับท่านผู้ชม เลือดมันลดนะครับ แต่พอเราเปิดฮาคิสังเกต เห็นไหมครับ เลือดมันลดแล้วนะครับ มันอาจจะโจมตีเรากระเด็นแต่เลือดเราไม่ลดนะ 10 วินะครับ พอมันหายปุ๊บนี่เลือดเราลดแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็น ไสยเวทย้อนกลับนะ ก็คือ อันนี้ผมจะหาตัวอย่างจากไหนดีนะ ก็คือถ้าเกิดเลือดเราลดนะครับ เอางี้ดีกว่า ถ้าเกิดเลือดเราลดนะครับ เรากดอันนี้ นี่นะครับ เลือดจะเด้งกลับมาเลยนะครับ เลือดจะเด้งกลับมานะครับ โอเคนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัว ลาไปก่อนนะครับ